ไปเชื่อใครจะเห็นมันนะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเก็บน้ำกันค่ะพี่น้อง มีอยู่สามดอกนะทุกคนดอกนี้ดอกนี้แล้วก็ ดอกหนึ่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปเอาดอกนั้นก่อนก็แล้วกันมีคนมาอีกแล้ว วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเลาะเก็บเห็ดกับวราพรค่ะพี่น้องปะ ก็จะบ่เฮ็ดคลิปยาวเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละจ้ะไปไปย่างหาเก็บเห็ดนำกันจ้ะพี่น้องปะ เจอแล้วค่ะพี่น้องขาดอกหนึ่งงามงามดอกนี้ โอ้ย ดอกนี้ตะเมาะอีกแล้วนี่ เดี๋ยววราพรขอแคปชั่นภาพก่อนนะ เห็ดดอกงามค่ะทุกคน มาเลย ดอกแรกค่ะพี่น้องค่ะไป เดี๋ยวตัดขาค่ะ แข็งปึ๊กเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะป่ะย่างต่อค่ะพี่น้อง อ่าเจออีกแล้วค่ะทุกคนดอกหนึ่ง โอ้ยดอกนี้ใหญ่พี่น้องค่ะ อ้ายดอกใหญ่มากเลยค่ะ นี่ นี่โห แน่นปิกเลยเอ้า ยังมีหลอดอยู่เนาะ ตัดขาค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วมันก็จิออกขาออก นี่ค่ะไป ไหมดูเหมือนเห็ดนะเออ มันขึ้นจนแก่แล้วทุกคน เนี่ยโอ้ยแก่แล้ว เนี่ย โอ้ไป เดินนี่ค่ะดอกหนึ่งค่ะทุกคน ค่ะใส่ตะกร้าค่ะ ข้างหน้าค่ะดอกหนึ่ง อืม นี่ค่ะทุกคน โอ้นี่ค่ะอันนี้ก็บานละ เริ่มจะแก่แล้วอันนี้ ใส่ตะกร้าไปต่อค่ะ นั่นถึงดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้มีสองดอกค่ะอีกแล้ว โอ้ยเจอเห็ดดอกใหญ่แล้ว นี่ เอา นี่ค่ะ บานหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ แล้วพ่นจะเอาสปอร์มันออก อืม เดี๋ยวดูสิ มันจะใช้ได้ไหม โอ้ยอันนี้ไม่ได้แล้ว <coughs> ไม่ได้ แต่ดอกนี้คงจะได้ เดี๋ยวไปลอกที่บ้านเนาะ ไป นักกระต่ายอีกแล้ว เฮ้ย โน่นจ้า ดอกหนึ่งทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เอ๊ะ อ่ะ พลพลบตัดขาดอก เอ้า มีสองดอก <laughs> เดี๋ยวไปตัดทีหลังก็ได้ค่ะทุกคน ไป เสียงคนแตกเซลๆเลยป่ะเนี่ย ไป เห็นห้อยคนตัดขาอยู่หันดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ได้หมุนตัวไปเห็นดอกนึงอยู่ใต้พุ่มไม้นะคะ มันลอด มันลอดสายตาเขาไปค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ คิดเห็ดนะเนี่ย <laughs> ขาวเจือเลย เดี๋ยวเก็บค่ะ อ่า อยู่ใต้ใบไม้ ค่ะ จะตัดขาไปเลย นี่ นี่ ค่ะ ดอกนี้เวลามันก็สิลอกออก ก่อน นี่ค่ะทุกคน ก็จะวกกลับแล้วล่ะพี่น้อง ไป นี่ค่ะดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ เล็กมาก อยู่ใต้ใบไม้ผู้ใดจะไปเห็นมันเนาะ ถ้าบ่เห็นดอกเห็ดขาวดอกนี้ก็จะบ่เห็น <laughs> ไป นี่ค่ะทุกคนดอกหนึ่ง โอ้ย อยู่ตรงต่อไม้ เอ้า มีสองดอกค่ะพี่น้อง ดอกเล็กหลายก็บ่เห็นเนาะ นั่นดอกหนึ่งเล็กๆค่ะ ใส่ตาก่อน เอ้า มีสามดอกค่ะทุกคน นี่ นี่ เล็กมาก นี่ค่ะ แต่มีรอยคนเก็บไปแล้วนะ อ่า ข้างหน้าค่ะพี่น้องขา ดอกหนึ่งค่ะ อย่างงามเลย นี่ค่ะ วราพรหันไปข้างหลังเห็นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเอาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวตัดขาพร้อมกัน นี่ค่ะทุกคน สายแล้ว คนเริ่มเข้าป่าเยอะแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาตัดขาด้วยกันค่ะ อืม ตัดขานี่ค่ะทุกคน เอาดินออกจักหน่อยเนี่ย ก็เริ่มจะเห็นกลุ่มคนไทยเข้ามาหลายกลุ่มแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> คนไทย คือแบบกลุ่มคน คนชอบป่านะ เริ่มจะเข้ามาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันสายแล้วพี่น้อง วราพรก็ย่างวกกลับไปหารถแล้วค่ะ ป่ามันใหญ่อะ ย่างวนไปวนมาอยู่แถวนี้แหละป่ะ ไปต่อค่ะ ก็ เก็บไปเก็บมาก็เริ่มจะ เยอะแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ข้างหน้าค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน ถ้าเจอเห็ดดอกหนึ่งแล้ว วราพรก็มักจะย่างวน ก็เลยเจออีกดอกค่ะ อุ้ย จะตัดได้บ่เนี่ย เอาดินออกจักหน่อยค่ะ ป่ะ หาต่อค่ะ อยู่ตรงนี้มีสามดอกเล็กๆค่ะพี่น้อง แต่ว่ามีฮอยคนเก็บไปแล้ว อ่ะ นี่ค่ะ ดอกเล็กมาก หรือว่าเขาไม่เอา เนี่ยฮอยกระเจ้าตัดขาไปแล้ว แต่เมื่อวานนี้ นี่ค่ะ นี่ไฮไลท์มัน คือดอกนี้ค่ะทุกคน กำลังงาม นี่ค่ะ คือเหมือนรอย ฮอยเขาเจ้าเก็บ ไปแล้วล่ะพี่น้องเมื่อวานนี่ นี่ค่ะ ฮอยตรงนี้ โอ้ย แล้วพ่นก็สิเห็นแต่ฮอยเก่าเพิ่น เขาเจ้าย่างเตะเห็ดไว้พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ โอ้ย แต่ละต้นแท้ มา พากันมาเตะไปแม่ <laughs> เนาะ ป่ะ เออเนาะ อืม เดินเตะมันโอ้น่ะ นี่ คือมันอยู่กลางทางอะนะ นี่ ดอกมันเล็ก มันอยู่กลางทาง อันนี้คืออะไร ไม่มี ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปตัดขาค่ะ อยู่บริเวณนี้ดอกเห็ดเล็กมากค่ะทุกคน จนเขาเจ้าย่างเตะมัน <laughs> สงสารมากเลย หมวกร่วงเลยค่ะ เนี่ย ดอกงามด้วยนะ โอ้ ค่ะ ชื่นใจ วันนี้ชื่นใจได้ ได้เห็ดดอกงาม อืม โอ้ย ออกไปตั้งเยอะเลย ค่ะ มา ย่างต่อค่ะพี่น้อง เจออีกแล้วค่ะดอกหนึ่งทุกคน ติมีอีกแล้ว ติมีอีกแล้วค่ะ นี่ ติมี เฮ้ย เล็กมากค่ะ ข้างหน้าค่ะพี่น้องขา โอ้ย ใครจะไปเห็นมัน เหลืองแบบเนี้ย เหมือนใบไม้เลย อืม ค่ะ จะเดินเหยียบมันแล้วได้นี่พี่น้อง เอ้า นั่นอีกดอกหนึ่งเล็กๆ หืม เดี๋ยว มันซ่อนอยู่ใต้ใบไม้ดอกนั้น นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยว เหมือนดอกเห็ดเลยนะ ให้ทุกคนดู นี่ค่ะ นี่ <laughs> เล็กมาก อ๋อ มีสองดอกค่ะทุกคน นี่ แต่ดอกนี้เน่าแล้ว ดอกนี้ ค่ะ โมมัน ค่ะ โอ้ย เจออีกแล้วค่ะดอกหนึ่งทุกคนค่ะ อันนี้ก็งาม มีห้อยคนตัดไว้นี่ คือเขาเจ้าบ่เอา สงสัยมันไม่สวย เขาเจ้าบ่เอา เดี๋ยวไปดูดอกนี้กันค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยว นี่ค่ะ มันก็งามอยู่เด้ล่ะ ไป ห้อยตัดขาถิ่มเพียบเลยตรงนี้ ข้างหน้าวราพรน่ะ พี่น้องค่ะ ดอกงามเป็นตาหัก คือแบบสีมันจะเหมือนใบไม้ มีสองดอก <laughs> นะ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็มีกลุ่มพ่อแม่ลูก คนฝรั่งย่างผ่านไป เพิ่นก็บ่เห็น ที่วราพรเห็นก็เพราะว่าวราพรเห็นเห็ด เห็ดผึ้งแม่มดก็เลยย่างมาเบิ่ง ทีนี้เรา เราเหลียบสายตาไปก็เลยไปเห็นตรงนั้นค่ะ นี่ค่ะ หาทุกคนมาดู มัน มันสวยแบบ นี่ใครจะไปเชื่อ ใครจะเห็นมันนะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเก็บต้องกันค่ะพี่น้อง มีอยู่สามดอกนะทุกคน ดอกนี้ ดอกนี้ แล้วก็ดอกหนึ่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปเอาดอกนั้นก่อนก็แล้วกัน มีคนมาอีกแล้ว นี่ค่ะ โอ้ สี่ดอก นี่ อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ โอ้ นั่นมีดอกเล็กดอกหนึ่งด้านข้าง นะ นี่ เดี๋ยวไปเอาดอกนั้นมาค่ะทุกคน ไหนล่ะ ปี๊บ เดี๋ยว เล็งใหม่นะ เมื่อกี้เห็นอยู่ ตรงไหน อันนี้ หวัดดีค่ะหวัดดีหวัดดี สาวๆมาเร็วมามาเก็บเห็ดโอ้วราพรค่ะวราพรนี่ เดี๋ยวสองดอกตาหักไปจ้ะพี่น้อง พอดีมาเจอมาเจอแล้ว เอฟ ซี ใน Facebook มาค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน ตัดขาค่ะ อ้าว ทีนี้ มาตัดขาเห็ดค่ะทุกคน เมื่อกี้นี่วราพรเจอคนแก่ก็เลย แกยังเก็บเห็ดยังไม่ทันได้เนาะ ก็เลยเอาให้แกไป <laughs> เกือบเห็ดเราเต็มตะกร้าเลย เราก็เก็บให้คนแก่ไป เกือบหมดเลยค่ะทุกคน แก คนแก่ดีใจมาก บอก บอกขอบคุณ ด้วย เขาก็ แล้วก็เขายังให้ คำแนะนำวราพรว่า วิธี วิธีเก็บรักษาเห็ด ให้อยู่นานใส่กล่องใส่ในบวช กงแซไว้ คือใส่ใน ต้มเห็ดใส่น้ำมันโอ โอลีฟ แล้วก็เอาใส่ในขวดโหลไว้ค่ะทุกคน นั่นแหละคือแกแนะนำนี้ ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะทุกคน ไป หายแล้วก็ไป แล้วก็ ยังมาเจอน้องๆคนไทยที่เขารู้จักวราพรอีกด้วย อืม ไปค่ะ เจอเห็ดดอกใหญ่แล้วค่ะทุกคนขาเมื่อกี้นี่ก็ยังเห็น สาวๆเขาเดินผ่านไปนี่อยู่นะ หรือ หรือเขาไม่เห็นกันเลย นี่ค่ะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ คนแก่ฝรั่งเพิ่นบอกว่าชอบค่ะพี่น้อง มักค่ะ เอ้า มีตัวทากด้วย จะตัดขาค่ะ เก็บเห็ดดอกใหญ่ออกจากกระตา <laughs> แล้วก็แบ่งให้คุณยายไปด้วย อุ้ย มีเน่า นี่ค่ะ มีขาเดี๋ยวเราไปแทะเนาะ ทุกคน ไป ไปต่อค่ะ อ่า เจอแล้วค่ะทุกคนขาสามดอกตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งดอก สองดอก เดี๋ยว ดอกที่สาม เสร็จละ เราพอเหนียวมา <laughs> โอ้ย ตาลาย ดอกที่สามทุกคนนี่ค่ะ ตา เหลียวมาไกลๆเห็น เพราะว่ามันก็เหลืองคือใบไม้เนาะ ทุกคนเนาะ ไป ตัดขาค่ะ ตัดขาออกนิดหน่อย อันนี้ไม่ต้องเอาออกเยอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไป เอาออกเยอะก็เสียดาย ค่ะ ไป ต่อค่ะทุกคนค่ะ สีขาวๆอันนี้บ่เห็นดอกนี่ โอ้ย น่าสงสารจัง <laughs> เหลืออยู่ครึ่งเดียว ไป เอาไว้นี่ไป โอ้ย แวบไปเห็นแล้วค่ะทุกคนขาสองดอกน่ารักอีกแล้ว ตะเปาะ ตะมุตะปิ โทษกันพี่น้อง นี่ค่ะ น้องอยู่เป็นคู่ ใครเนาะเดี๋ยวนะ โอ้ย ใครเดินผ่านอีกแล้วเนาะนี่ นี่ นี่ค่ะ ใส่กระตาค่ะพี่น้องไป ดอกหนึ่งทุกคน หมูมันค่ะพี่น้องหมูมัน อืม นี่ค่ะ ดอกงามไปใส่ตะกร้า โอ้ หมุนหลังเจออีกแล้วสองดอกค่ะทุกคน ข้างหน้าค่ะทุกคนนะอืม นี่ค่ะ ดอกงามตัวพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกงาม เห็ดดอกงามมากเลย นี่ค่ะทุกคน คนก็ยังไก่มัน ดอกหนึ่งค่ะทุกคน อืม วนมองเกาอีกแล้วค่อย อ่าเจอหมวกส้มสองดอกค่ะทุกคน นี่ค่ะ จะนั่งตาขาเห็ดแล้วก็ จะบอกขอบคุณพี่น้องเนาะจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ค่ะ ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ